เครื่องปั่นไฟไปใช้งานกับโดรนการเกษตรนะครับซึ่งวันนี้ลูกค้าก็มาแต่เช้าเลยนะครับเพื่อมารับเครื่องปั่นไฟที่ร้านฮิปโปของเราไปใช้งานนะครับมีบริการเช็คให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับฮิปโปออดิโอครับผมวันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับเหมือนเดิมนะครับมาจาก จังหวัดนครราชสีมานะครับมาที่โคราชเลยครับผมลูกค้าติดตามจากช่อง YouTube นะครับของร้านฮิปโปที่ทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟไปใช้งานกับโดรนการเกษตรนะครับซึ่งวันนี้ลูกค้าก็มาแต่เช้าเลยนะครับเพื่อมารับเครื่องปั่นไฟที่ร้านฮิปโปของเราไปใช้งานนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยครับผมอ่าแต่ป้ายชื่อมันเป็นเมืองไทยเอาท์เล็ตนะเผื่อลูกค้าท่านไหนนะครับที่ขับรถผ่านมานะครับที่ยังไม่รู้นะครับว่าร้านฮิปโปอยู่ไหนนะครับให้สังเกตตรงป้ายนะครับอ่ามันจะเป็นป้ายเมืองไทยเอาท์เล็ตแล้วก็จะมีรูปอ่าสัญลักษณ์ของฮิปโปออดิโอนะครับอยู่ด้านล่างเป็นป้ายสีส้มนะครับอยู่เส้นบายพาสรอบเมืองนะครับระหว่างเส้นบายพาสจตุรพัฒน์พิมานแล้วก็อำเภอสุวรรณภูมินะครับมันจะอยู่ระหว่างกึ่งกลางพอดีนะครับอยู่เยื้องๆกันใกล้ๆกันกับโกลบอลเฮาส์นี่แหละครับผมอยู่ฝั่งด้านทิศใต้นะครับผมอ่าโอเคครับวันนี้ลูกค้าก็เดินทางมาไกลนะครับก็จากจังหวัดนครราชสีมาเพื่อมารับเครื่องปั่นไฟนะครับตัว KAWAMA นะครับ KWM แปดพันห้าร้อย ไปใช้งานนะครับตอนนี้ ทางร้านฮิปโปของเราก็ทำการ ทดสอบเครื่องแล้วก็ให้ลูกค้านะครับเอาแท่นชาร์จแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับมาด้วยเพื่อให้ทางร้านปรับจูนนะครับปรับแต่งนิดนึงนะครับเพื่อให้มันชาร์จได้อย่างมีประสิทธิภาพของเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้นะครับเพราะว่าถ้าหากลูกค้าซื้อไปแล้วไปใช้งานเลยเนี่ยบางทีการทำงานมันอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพเครื่องมันก็จะมีมีตัดมีอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามาที่ร้านฮิปโปเราตอนนี้นะครับคือมีบริการเช็คให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับลูกค้าก็เดินทางมาไกลนะครับตอนนี้ก็กำลัง test load test อะไรกันอยู่นะครับเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดของเครื่องปั่นไฟรุ่นนี้ของ KAWAMA ตัว KWM นะครับราคาหนึ่งเครื่องนะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับส่วนจะเป็นอ่ายังไงบ้างเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดูอ่าตอนนี้ก็เห็นกำลังชาร์จอยู่นะครับ จะเป็นตัว รุ่น อ่า KWM แปดพันห้าร้อย อ่าซีรีส์ special นะครับของ KAWAMA ของแบรนด์ KAWAMA เราตอนนี้ก็เป็นแท่นชาร์จนะครับ ของลูกค้าที่เอามานะแท่นชาร์จ แล้วก็แบตเตอรี่มีสามลูกแต่รู้สึกว่าลูกค้าไม่ได้เอาไม่ได้เอาโดรนมาด้วยนะมามาชาร์จในครั้งนี้นะครับผมก็มาจากจังหวัดนครราชสีมา เพื่อมานำเครื่องปั่นไฟนะครับไปใช้งานก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับโอเคครับผม ถ้าหากท่านไหนสนใจนะครับตัวเครื่อง ปั่นไฟนะครับที่กำลังจะซื้อโดรนและยังไม่มีเครื่องปั่นไฟไปใช้งานแนะนำถ้าดูคลิปของร้านฮิปโปเราแล้วสนใจติดต่อเข้ามาเดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้ครับผมช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นสุดๆไปเลย ถ้าอยู่ใกล้ผมส่งถึงหน้าบ้านนะครับปรับจูนเซ็ตให้ด้วยนะครับมีบริการออกข้างนอกให้ด้วยนะครับช่วงนี้นะครับ อ่าท่านไหนที่กำลังซื้อโดรนนะครับตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับถ้าไม่มีเครื่องปั่นไฟ มาดูที่ร้านฮิปโปได้นะครับเดี๋ยวผมไปส่งให้เลยนะครับถ้าอยู่ใกล้นะครับถ้าเกิดว่าอยู่ไกลลูกค้าสะดวกก็เอาโดรนมาด้วยเอาตัวแท่นชาร์จมาด้วยมาทดสอบดูที่ร้านกันเลยนะครับเพื่อความชัวร์นะครับว่ามันทำได้ไหมชาร์จได้ไหมโอเคครับฝากไว้ด้วยครับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมแล้วกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ